เป็นอะไรที่โอเคเลยนะคุณยุพิน ตอบโจทย์ทุกคนเลย ตอบโจทย์ไม่ได้เว้นแม้แต่คุณยุพินก็ไม่เว้นเลย ไม่เว้นเลยตอบโจทย์ก็เลยว่า
ใช่ค่ะเพราะว่าเรียนแล้วไม่มีเครียดเลยมีแต่ถามกิ้งทุก EP เลยอ่ะไม่มีเครียดเลย
มันสนุก
ไม่ตั้งแต่ ใช่ค่ะตั้งแต่ครั้งแรกเลยขนาดครั้งแรกยังไม่เก่งยังไม่ได้ก็ยังขำอยู่เลย
สู้เอาวะดิหลายคนเขาซื้อคอร์สออนไลน์แล้วเขาไม่ได้ผมว่าให้ดูตัวอย่างของคุณยุพิน
สู้ค่ะ
ก็รู้สึกว่าคุณเป็นไอดอลเขานะคุณยุพินเป็นไอดอลเป็นไอดอลที่จะเขาให้เขาแบบว่า
ใช่ คน ใช่ใช่คนที่ไม่ได้ดูพี่เนี่ย
ใช่
<laughs> เป็นตัวอย่าง
เออยังได้เลยเอา
ไม่ได้จริงๆเลยค่ะไม่ได้เลยอ่ะแต่มันยังได้เลยอ่ะ
เออ
ความจำมันก็มาเองจริงๆตื่นมายังลอยมาเลยอ่ะ
ผมบอกไงแล้วมันจะมาทีหลังความจำมันมาทีหลัง มันจะค่อยๆมา
ใช่เนี่ย
อืม
นี่มันมาเลยอ่ะ
ค่อยๆมา ง่ายไหม eating
ลันช์อาหารกลางวัน
lunch breakfast ที่ผมสอนไปแหละ dinner แหละแล้วก็พูดตัวนั้นแหละ แล้วก็ต้องพูดเขา หรือจะเอาอาหาร midnight ก็ได้ midnight เที่ยงคืน
นี่ มัน มี
เราจะกินทางแท้จะว่า กินจาก อาหารเที่ยงคืนหรออย่างเงี้ย มี
เที่ยงคืนนี่จะตื่นอยู่แล้วกินเที่ยงคืนอีก
เที่ยงคืนไปอ่ะภาษาอังกฤษออกมาในหัวแล้วใช่ไหมพรั่งพรูแล้วใช่ไหมภาษาอังกฤษเที่ยงคืนในพรั่งพรูแล้วยัง รับรองว่ามีความสุขมากไหมเอาถามสิเรียนภาษาอังกฤษตอนนี้มีความสุขมากไหม
มีค่ะมีค่ะเพราะตื่นขึ้นมามันขึ้นมาในหัวนะมันไม่ได้ฝันเห็นหวยเลยอะค่ะครูเห็นฝันเห็นแต่ภาษาอังกฤษลอยขึ้นมา ไม่เห็นอะไรเลยอะมันขึ้นมาแบบ
มันสนุกมากใช่ไหมรู้ว่าชีวิตมันมีคุณค่าไหมเรียนอังกฤษรู้สึกว่าชีวิตมีคุณค่าขึ้นอีกแบบไหม
ใช่ ใช่ค่ะใช่แล้วเข้าห้องน้ำนะไม่ใช่เข้าเปล่าแล้วส่องกระจกแล้วก็พูดคนเดียวอย่างนั้นแหละ
สุดยอดสุดยอดพูดอยู่นั่นแหละพูด
ส่อง กระจกแล้วพูดอยู่คนเดียว
จนได้ชินเสียงผมไหมคงจำเสียงผมได้แล้วเนาะ
ใช่ค่ะได้ชินค่ะแล้วก็ทำท่าทำทางตามอยู่เนี่ย เดี๋ยวจะทำเสียงอ่อนเสียงปาก
แล้วเขารู้เรื่องใช่ไหมพอไปพูดกับเขาแล้วเขารู้เรื่องใช่ไหม
รู้ค่ะรู้เขาเพราะเราก็พูดเขาก็รู้ว่าเรายังเพิ่งหัดภาษาใหม่ๆเขาก็ไม่ว่าหรอกเขาก็แบบแค่อะไรอ่ะ ยกมือให้อ่ะ
เออถูกยกมือมันสุดยอดมากเลยนะ
นิ้วให้อ่ะใช่เพราะว่าเราเพิ่งฝึก
เออ
ก็อยู่เราบอกเขาว่าเพิ่งฝึกได้มีก็ถือว่า2 อาทิตย์กว่าๆเนาะ9 วันนี้
อืม นิดเดียวเอง
เพิ่งแค่ ใช่ยัง
อืม
ไม่นั่นถ้าเป็นเดือนมันก็น่าจะได้เยอะกว่านี้
ได้เยอะได้เยอะ
มัน
เออมีความสุขมาก
ค่ะเพราะว่า เรา ท่องทุกวันอย่างเงี้ย
เก่งเก่งนะยอมรับคุณยุพินเลยคุณยุพินเป็นเขาเรียกว่าเป็นตัวอย่างให้นักเรียนหลายๆคนที่แบบ
มันคือ
คิดแต่ว่าตัวเองไม่ได้อะไหมคิดแต่ว่าตัวเองไม่ได้ อย่างเงี้ย คิดไว้ก่อนนะไหม
ตอนแรกก็คิดว่า
คิดไว้ก่อนนะไหมว่าตัวเองไม่ได้ไหมคิดว่าตัวเองไม่ได้แล้วไม่คิดว่าจะทำยังไงอย่างเงี้ย ก็เลยมีตัวอย่างคุณยุพินก็ไม่ต้องอธิบายเยอะ ให้เขาเห็นเลย ก็ไม่ต้องอธิบายเยอะ ถ้าทำแบบคุณยุพินไม่ได้ ก็ไม่รู้จะไปทำอะไรกินแล้วไป
คำศัพท์นี่อันหลังนี่จำได้ง่ายมากแบบเรียกอะไร10 กว่าคำเนี่ยจำไม่หมดเลยนะ
สุดยอดมากๆ
น้ำส้มจูดอะไรเงี้ย
orange juice yeah orange juice
orange juice
apple juice apple ก็ได้นะ
ล้อ ล้อ
apple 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 juice apple juice ไม่ใช่
แอปเปิล ชูด
apple juice นะไม่ใช่ apple
<laughs> เฮ้ยตายแล้ว
apple
นี่ค่ะ
apple juice apple juice อย่าไป apple juice นะครับไม่รู้เรื่องไหม apple juice
อ๋อ
แต่ยัง
ค่ะ ค่ะแต่เขาก็คงจะดูเหมือนอย่างแบ่งพี่ดูนี่แหละเพราะว่าที่สอนแล้วไม่เครียดไงใช่ใช่
เพราะมันเป็นโรงเรียนเราเนาะเพราะมันเป็นห้องเรียนมันเป็นโรงเรียนเราไงเพจเราก็เหมือนโรงเรียนเราไงโรงเรียนที่ให้ความรู้เราไงเข้าใจยัง มันก็ไม่ต่างจากโรงเรียนที่คุณเรียนนะที่นี่เพจนี้ก็ไม่ต่างกันนะมันก็คือครูสอนเหมือนกัน
ค่ะ
เข้าใจไหมคุณยุพิน มันก็คือการให้ความรู้เหมือนกัน
ค่ะ
มันก็คือโรงเรียนไงครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็คงจะดูเหมือนคุณยุพินนั่นแหละดูแล้วก็หัวเราะแบบอักอักอักแล้วครับ
เรียนแล้วมันคิด อ่าน
รู้จักก็ยังแบบI hurt ถ้าไม่ได้ก็คือเจ็บคอI hurt I hurt คือฉันเจ็บ
I heard I heard
I hurt ถ้าอะไรทั้งหมดถ้าเจ็บทั้งหมดคือ I hurt บอกว่า I hurt hurt รู้จัก hurt ไหม hurt ในบางครั้งแปลว่าได้ยิน hurt แปลบางครั้งแปลว่าได้ยิน I heard คือฉันได้ยินเข้าใจไหมครับแต่ถ้าจะ พูดถึงเรื่องเจ็บก็ต้อง
I heard
I hurt คือฉันเจ็บคอ I hurt
I heard
I hurt ฉันเจ็บเข้าใจยัง ถ้าจะพูดว่าเจ็บ
ค่ะ
I hurt ก็ชี้บอกเขา I hurt อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจยังครับ ถ้าเจ็บตรงนี้ก็ I hurt ก็โชว์ให้เขาไม่รู้อันนี้ก็โชว์ให้เขาดูนี่
ใช่ heard
เอาภาษาร่างกายด้วย
ใช่มันต้องอย่างนั้นอยู่เลยค่ะ
เข้าใจยัง เข้าใจยัง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราปวดตรงมือเราเย็บจากโอ้ I hurt massage now massage คือนวดก่อน
Heard
massage คือหมอนวดอ่ะนวด massage now นวดก่อน wait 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 รอ massage บอกเขาอย่างเงี้ย massage เข้าใจยัง massage คือนวด massage
อมัสตาร์ด
massage เราจะไปร้านนวดไปอะไรก็คือ massage นั่นแหละ massage now
มัสตาร์ด
เรา massage ก่อน massage ก็คือปูไม่ใช่ปูสาดนะ massage
มัสตาร์ด
massage
เวทเวทมัสตาร์ดมัสตาร์ดเวทเวท
massage ให้เขาดูทำท่าทาง massage แล้วก็โอ้ it's hurt it's hurt มันเจ็บ
อิ เฮิร์
it คือมัน
อิ เฮิร์
it's hurt มันเจ็บโอ้โอ้ it's hurt ก็อย่างเงี้ยแล้วก็
<laughs> <laughs> It's hurt.
เออ it's hurt มันไง อันนี้มันเจ็บโอ้ it's hurt here ตรงนี้ ที่ it's hurt โอ้
It's hurt.
massage now massage now ก็ไปอย่างเงี้ย
<laughs>
เข้าใจยังเข้าใจยังนี่คือการพูดแบบไม่ต้องมีในตำรา
ค่ะ
เราไม่ต้องพูดไปตามตำราตามบล็อกกระดานก็ปล่อยให้มันพักผ่อนไปก่อน ให้มันพักผ่อนไปก่อน รู้สึกมันท่องมาทุกวันแล้ว เอาแบบคำพูดกันเนี่ยเอาคำพูดกันก่อนวันเนี้ย
เอาคำศัพท์นี่ก็ดีใช่ค่ะต้องใช้อยู่แล้วมันได้ใช้ แน่นอนอยู่แล้ว
It hurt ก็คือมันเจ็บตรงไหนมันเจ็บก็ชี้เขาดู
เออ
it hurt massage เออ massage เออ massage
อีก
with อะไรก็
ภาษา
with drug with อะไรก็ใส่ไปก็โชว์ให้เขาดูแล้วก็นวดให้เขาดูเออ massage โอ้ better ดีขึ้นแล้ว but now better better คือดีขึ้นแล้ว better better พูดสิ better
ดีขึ้น better better
โอ้ now เดี๋ยวนี้
better
now better โอเคโอเคโอเค better ไม่ออกก็โอเคโอเคโอเคเข้าใจยัง
now
พูดสิ
ค่ะ
มันไม่ได้พูดยากนะภาษาอังกฤษมันก็แค่ใช้คำโอเคอะไรโอเค say no ก็แค่นั้นแหละ เออ
Now better better
เออ now better better ดอเด็ก better better better
better
เออมันดีขึ้น
better
มันดีขึ้นแล้ว better it's okay
now better
บอกว่า it's okay โอเค
โอเคโอเค
โอเค ง่ายไหม
มิสโอเค
ง่ายไหม ง่ายไหม เห็นไหมไม่ได้ต้องไปจำเยอะเลย
ง่าย ค่ะท่องอย่างนี้เหมือนกันมันจะจำง่ายกว่าไอ้นั่นอีกนะ
ไม่ มันก็ต้องเรียนหลายแบบ เพราะว่าเราศัพท์ไม่มีในหัว
ใช่ใช่
เราไปพูดหลากหลายมันจะพูดไม่ได้ เข้าใจยัง ไม่จะมาพูดแต่นวดกับเจ็บอยู่นี่มันไม่ได้นะ
ใช่
มันต้องไปพูดอย่างอื่นด้วย พูดธนาคารฝากเงินฝากทองมันก็ต้องรู้ด้วย
ใช่
เข้าใจยัง เออเก็บเงินเป็นหนี้ไม่เป็นหนี้ก็พูดไปดี
ค่ะ
<laughs> พูดมีรถ20 ปีที่แล้วคันนี้ เข้าใจยัง เออ
ค่ะ
ลงคอร์สก็ต้องเรียนให้หมด เรียนให้เกลี้ยงทุกสิ่งทุกอย่าง เรียนให้มันหมด เรียนให้มันทุกอย่าง มันเป็นโอกาส เข้าใจยังครับ มันเป็นโอกาส เออ
ค่ะ
เห็นไหม สอนผมก็สอนมีความสุข เพราะผมรู้จักลูกศิษย์ผมหมดไง ลูกศิษย์ผมมาจากโคกไหนผมก็รู้หมด ผมรู้หมดลูกศิษย์ผมเออ
Maybe this time I'll try. I kinda like the way you call me baby. What am I supposed to do? Honey, if I wanna fall, then I wanna fall into you. If I fall, then I wanna fall into you. How did I get here? I'm officially confused.